หนุ่มจีนเหยียบทุ่นบึ้ม พลโทหญิงมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ระบุในแถลงการณ์ว่า ทหารกัมพูชาจากกองทัพภาคที่ ห้า ได้ยินเสียงระเบิดเมื่อเวลา ศูนย์สามนาฬิกายี่สิบนาที โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในพื้นที่สนามทุ่นระเบิดเก่าสมัยสงคราม ทางการไทยได้รายงานชายคนดังกล่าว ชื่อว่านายซือจินกุ้ย ซึ่งถือหนังสือเดินทางเลขที่ สองสามห้าหกเก้าเจ็ดห้าสองหกสาม อย่างไรก็ตามกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาได้ตรวจสอบแล้ว และไม่พบชื่อผู้ประสบเหตุดังกล่าวในฐานข้อมูลการตรวจคนเข้าเมืองของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของกัมพูชา ทั้งในส่วนของผู้เดินทางขาเข้าและขาออก กระทรวงกลาโหมกัมพูชาขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาของฝ่ายไทย และย้ำว่ากัมพูชาปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด และไม่มีการวางทุ่นระเบิดใหม่ ยิ่งไปกว่านั้น กัมพูชายังได้มุ่งมั่นดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตกค้าง จากความขัดแย้งในอดีตอย่างเต็มที่ เพื่อปกป้องชีวิตและความปลอดภัยของประชาชน รวมถึงเพื่อส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม นอกจากนี้กัมพูชายังมีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน ในกิจกรรมการเก็บกู้ทุ่นระเบิดภายใต้กรอบของสหประชาชาติอีกด้วย ในส่วนของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมตามแนวชายแดนกัมพูชาไทย คณะทำงานจากศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกัมพูชา ซี เอ็ม เอ ซี และศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติไทย ที เอ็ม เอ ซี ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวแทนคณะทำงานร่วม ได้ดำเนินการประเมินผลและหารืออย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับพื้นที่นำร่องตามแนวชายแดนในเขตพื้นที่เร่งด่วน โดยประสบผลสำเร็จในทางบวกเป็นลำดับ ในแง่นี้กัมพูชาจึงขอเรียกร้องให้ประเทศไทยปฏิบัติตามข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายได้บรรลุร่วมกันอย่างเคร่งครัด กระทรวงกลาโหมกัมพูชายังคงมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมสันติภาพเสถียรภาพและความสัมพันธ์อันดี ในฐานะเพื่อนบ้านกับประเทศไทย กัมพูชาสนับสนุนการแก้ไขข้อพิพาทโดยสันติวิธีตามกฎหมายระหว่างประเทศ และยึดมั่นอย่างเคร่งครัดต่อปฏิญญาร่วมว่าด้วยสันติภาพระหว่างกัมพูชาและไทยที่ได้ลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณข่าวจากนิปปอนออนไลน์